Shazam Fury of the Gods ณเวลานี้คือภาพยนตร์ที่เปิดตัวด้วยรายได้น้อยที่สุดในบรรดาภาพยนตร์ของจักรวาล DC เลยครับ ซึ่งคิดเป็นจำนวน สามสิบจุดห้า ล้านเหรียญ เรียกได้ว่ามันน้อยกว่ารายได้ Shazam ภาคแรกแบบครึ่งต่อครึ่งเลย ซึ่งในตอนนี้รายได้รวมทั่วโลกก็อยู่ราวๆที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญครับ แต่พอเรามานั่งดูในเรื่องทุนการสร้างบรรดาสตูดิโออาจจะต้องคิดหนักนิดหนึ่ง เพราะถ้าจะให้มันคุ้มทุนจริงๆ ก็คงต้องพา Shazam ภาคนี้ไปแตะ สามร้อย ล้านเหรียญให้ได้ ปัญหาของเรื่องรายได้ที่น้อยนี้ นักวิเคราะห์มองกันว่ามันเป็นเรื่องของคิวที่ฉายนี่แหละครับ ที่มันดันมีคิวของหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั้งฝั่งมาเวลเริ่มฉายมาในระยะเวลาที่มันไล่เลี่ยกัน บวกกับคำวิจารณ์ที่มองว่าภาพรวมของหนังอยู่ในเกณฑ์กลางๆ เนื้อหาแบบดูได้ทั้งครอบครัว ที่มันไม่ได้เน้นบู๊สาดพลังแบบดิบเถื่อน เหมือนกับหนังในค่ายก่อนหน้านี้ที่ฉายไปอย่างเรื่อง Black Adam ที่เปิดตัวไปด้วยรายได้ถึง หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสุดเหนือความคาดหมายแล้วครับ ซึ่งล่าสุดนักแสดงนำอย่างคุณเซคารี ลีวายก็ได้ออกมาทวิตข้อความว่าหนึ่งปัญหาใหญ่ในความคิดของเขาที่ทำให้ภาคนี้ของ Shazam นั้นไม่ได้รับกระแสเท่าที่ควร มันก็คือเรื่องการตลาดนี่แหละครับที่ทำได้ไม่ดีมากนัก ทั้งที่ตัวหนังเองนั้นมาในแนวครอบครัวดูได้ ทว่ากลับกลายเป็นหลายครอบครัวก็ยังไม่ได้รับข้อมูลที่มากพอของหนังเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำใครชอบคลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเรา โดยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านช่องทาง YouTube แค่เพียงท่านผู้ชมพิมพ์คำว่าพูดถึงหนังครับ